เที่ยวงานวัดจ้า เป็นงานวัดคริสต์ที่โบสถ์อัสสัมชัญตรงบางรัก เขามีงานวันคริสต์มาส วันนี้จัดวัน Christmas Eve มีปาโป่ง มีบิงโก มีของกิน มีเต็มเลยล่ะ แล้วก็มีเพลงด้วย มีวงดนตรีมาเล่นเพลง เพลงแบบคริสต์มาส carol อะ ขอบคุณค่ะ ซื้อคูปองแล้วก็เราก็จะไปเอ่อละลายคูปองกันนะ นี่อันนี้ก่อนก็ได้นะ
จะสอยดาวใช่ไหม
สอยดาวก่อนนะ
ใส่ใส่ดาวอยู่ข้างในอะค่ะ
<laughs> เมื่อกี้น้องชวนสอยดาว เท่าไหร่นะคะ
ห้าห่วงยี่ห้าค่ะเดี๋ยวหนูแถมอันหนึ่ง
อันนี้คือ
เอ้ยนิวเอาเอาออกจากอันนั้นให้
อันนี้คือยี่สิบห้ายัง
ยี่ยี่ห้าใบแรกกับใบสุดท้าย ใบแรกกับใบสุดท้าย แล้วก็ใบสุดท้าย ใช่ อันนี้อันนี้
คุณค่ะ
ถ้าถ้าโยนลงสามห่วงได้ตุ๊กตาอันหนึ่ง
มา
อีกสองห่วงเท่านั้นค่ะ ได้ตุ๊กตาเลย อันโยนอันเดิมลงได้นะคะอันเดิม
มันไม่ท้าทาย
ได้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 
หนึ่ง เอ้ย สอง หมดแล้วอ่ะ อด ยิงปืนเท่าไหร่คะ ฮะ ยี่สิบบาท เดี๋ยวดูเอาละกัน เดี๋ยวก่อน ทำยังไงก่อน นี่ ต้องกี่ลูกได้รางวัลนะ สามค่ะ โอเค มา นี่ สามตัวแล้ว เหลืออีกลูกหนึ่งด้วย เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
คือยิงตัวไหนคิดยัง ตัวไหนตัวไหนชี้ชี้
นี่ อ้าว ขอบคุณค่ะ
ต้องเล่นต่อแล้วแหละ
ต้องเล่นต่อแล้วเหรอ
เอามาให้ตาลอีกตัว
เอาให้ เอามา เอามาอีกเซตหนึ่ง เอามาอีกเซตหนึ่ง นี่ หนึ่งตัว
ว่างไหม ว่างไหม ว่างไหม
นี่ สองแล้ว
ม่วงด้วย โหดจัง
ย้ายไปไหนได้
นี่ ฮะ
สามแล้ว
สาม
อายิงแถมอีกนัดให้ครบก่อน
เอาอีกเหรอ
แล้วก็ไปเล่นที่อื่นรังแกต่อ
เฮ้ยไม่ อะไรอะไร เฮ้ย น้องดีใจอะไรวะ ขอบคุณค่ะไม่มีสีแดงเหรอ ปังปังปัง ฝีมือการยิงปืนของเรานี่ไม่เบาเลยนะ วันนี้เราจะเล่นเกมยิงปืนทุกด่านทุกฐานที่มีปืน สองร้อยค่ะ เอาอันไหนดีอะเอาทูตสวรรค์หรือสันติสุของค์พระผู้ไถ่ หรือว่าเอาเป็นบุตรของพระเจ้า เอ่อ daughter of God of Gun ปืนอันนี้ดูจะ อยากได้ปืนอันนั้นมากกว่าเพราะปืนอันนั้นมันเหมือนอันด้านนู้น เก็บใส่นี้ อันนี้มันดูจะเข้าทางกับเรามากกว่า เดี๋ยว Daughter of God of Rifle จะยิงตุ๊กตา เฮ้ย มันเหนียว พ่ายแพ้แต่ตุ๊กตุนอ้วนอะ ลาก่อน ห่วงเล็กจังอะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป หันมาหันหน้ามา
เฮ้ยเออใช่มันต้องมีทีมนะพี่ เช่นว่า พี่มาดึงแขนหยกไว้เดี๋ยวจะเอื้อมไป ไม่ได้อยู่ดีพอ พอกันที อันนี้ขนมกินของคาวก่อน
เปิดงานกิจกรรมคริสต์มาสในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อนะครับ
เออมันปึกละร้อยป่ะจะเหลือยี่ห้าเจ็ดห้าร้อยหนึ่งไม่รู้
ความชื่นชมยินดีนะครับที่พวกเราได้
potato chip
ฉลองคริสต์มาสด้วยกันนะครับ พวกเราคงคง คงได้เตรียมตัวสำหรับการฉลองคริสต์มาสมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
กินของคาว
ที่สุดแล้วเราก็มาถึงวันสำคัญนะครับก็คือวันที่เรา ได้ฉลองการ บังเกิดมาของพระเยซูซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการฉลองคริสต์มาสในทุกๆปีนะครับ
ทาโกยากิของชอบของตาเลยอ่ะ กินมาม่าไหม
สำหรับผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับความสำคัญอยู่ที่การร่วม
กินมาม่า
ของคน
เย็นตาโฟวัดแขก
ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใดนะครับก็เป็นโอกาสที่เราจะได้
หุยอยากกินเย็นตาโฟอยากกินกระเพาะปลาอยากกินข้าวมันไก่สามอย่าง
ได้รับความชื่นชมยินดีและความสุขนะครับ ความสุขเกิดขึ้น
อันนี้ใช้คูปองเหรอคะได้ค่ะ
เรา
คูปองเท่าไหร่คะอันนี้หกสิบ
ไป
หกสิบบาท
ก็เป็นไปนะครับ มีความหมายที่เราได้รับ
นี่ก่อนนะครับ
ได้สำเร็จกระเพาะปลาไปหนึ่งถ้วยแล้วค่ะ
เรากำลังจะเริ่มบิงโกรอบที่หนึ่งนะครับพี่น้องใช้คูปองซื้อก็ได้ใส่เงินสดซื้อก็ได้
ของกินเยอะมากเขามีไส้กรอกหมูบึ้มเขามี twin burger เขามีซูชิ
ใช้คิว
เขามีรามยอน
อาร์ code สแกนพร้อมเพย์ก็ได้
เขามีมันฝรั่งเกลียวทอดมี corn dog ชีสยืด แล้วก็มี โอ้เยอะแยะมีเต็มไปหมดเลย
ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งพีเตอร์ดีกิเตอร์ อยากเราหลุมอยู่ตรงนี้ หลุมเนี่ยเราหลุมนอน แบบนี้ครับ อย่างนี้นะครับ หรืออะไรแล้วแต่นะครับชอบที่เราไปเลยถ้าคนเดียวนะแต่ถ้า
เราจะเล่นบิงโก เล่นสนุกสนุก
ช่วยช่วยกันดู
ห้าใบเท่านั้นเอง
เออช่วยช่วยกันดูก็ได้นะครับยังไงก็ได้เลย
มาหลายคน
ประมาณ
ส่องไป บอกกับคนมากมาย เรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำ ให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย